Hi สวัสดีครับผมอยู่กับผม MyMusic Gamer กันอีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้ผมก็จะมาซูมเหมือนเดิมนะโคโลโบใหม่ดิจิมอนซึ่ง ID นี้เป็น ID โคตรเสกนั่นเองก็ ไม่มาดูกันว่า ID นี้ผมจะซูมได้หรือเปล่าโคโลโบดิจิมอนนะ ID นี้โคตรเสกยังไง นี่ครับผม มีมิโกะที่เสกเป็นตัวโน้ตได้ เจมืดที่เสกเป็นหินได้ แล้วก็บอสที่เสกเป็นกระดาษได้ โอเคครับผม 3 ตัวนี้ ถ้าผมปั้นเป็น Hyper Max ผมบอกเลยโคตรโกง ครับผมก็ในอนาคตนะ ตอนนี้ก็ยังไม่รอด ผมจะสะสม ruby ไว้เรื่อยๆนะ ก็ไม่ได้เอามาเปิดโคโลโบนะ ที่จะเปิดโคโลโบก็ใช้แค่ตั๋วนั่นเองก็มาดูกันว่า ตั๋ว 80 ใบผมจะได้หรือเปล่า ส่วน ruby ก็เก็บไว้ไม่เปิดนั่นเอง โอเคเกียร์ น่าสนใจอยู่มั้งเนี่ย มันจะมีอัปเกรดธาตุเนี่ยคุณผู้ชม นี่ไงอัปเกรดธาตุสำหรับใครอยากได้นะ อัปเกรดธาตุก็เพิ่มความแรง ของธาตุนั้นๆ ชนะธาตุนะ ก็จะแรงขึ้น โอเค ไป 1 2 3 4 5 6 ครั้งที่ 7 ครับผม ไป ยกเลิกหนึ่งครั้งแล้วกดไป 5 ตัว โอเค กดอีก 5 ตัว ปั๊บ ไปกันต่อครับ ยกเลิก ยกเลิก เดี๋ยวนับใหม่ 1 2 3 4 ครั้งที่ 5 ครับผม ต่อยามาโตะกับไทจิ ไป 5 ตัว ยกเลิกหนึ่งครั้ง ยกเลิกหนึ่งครั้ง แล้วกดไป เฮ้ย ดาวิซี่ ถือว่าเป็น ตัวดี แต่เราได้อยากได้ตัวคารูโบะ 1 ไปครับผม ยามาโตะ ยามาโตะ ถูกบักหรือเปล่า 1 1 2 ผู้ชมครับผมเพิ่งสังเกตนะ เห็น ฮิคาริไหม ตั้งการ์ดด้วย ดูดิ ตั้งการ์ดอะไรอ่ะ <laughs> พร้อมไฟหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ ไทจิยังใส่เข็มขัดอะไรไม่รู้อยู่ ดู มีคนเดียวฮิคาริ ถือหมัดขึ้นมาตั้งการ์ด อันนี้ก็งงเหมือนกัน โอเค ไปกันต่อ ผมเพิ่งเห็นนะ โอเค 5 ตัวไป ไทจิ ผมขอไทจิแล้วกันผมต้องการตัวแทง ไทจิ ถึงเวลาฉายแสงแล้ว ถ้าเกิดไอดีนี้ โอ้โห หนึ่ง สองครับผม เริ่มเลยหนึ่งสองกดไปโอ้ มีตัวบินด้วยว่ะ เฮ้ย เอาคอมโบกับ เฮ้ยได้ครับผม ผมว่าเล่นได้ แต่เราต้องปั้นแม็กแต่กบไม่น่าพอ หนึ่งสองสาม ครั้งที่สี่ครับผม ไป เรื่อยๆหนึ่งครั้งแล้วกดไปครับผม เรื่อยๆหนึ่งครั้งแล้วกดไปครับผม ปั๊บ โอเค เกลือครับผม ไม่เป็นไรครับผม ID นี้ แต่เราได้ตัวอะไรมานะคุณผู้ชม เราได้อลิสตัวบินมา ตัวในเกมก็ยังใช้ได้นะ บอกเลย ผมไม่ง้อด้วย โคโลโบ ไอดีโคตรเสกผมว่าเกิดแน่นอน แต่ต้องใช้เวลา ไม่มีดาวินชีกอล์ฟด้วย โอ้โหว่าน่าจะเล่นได้ ใส่ตัวบินเข้าไปอีก เสกด้านล่าง ตัวบินตีป้อแม่งเลย แต่ตัวบินอลิสผมว่าน่าจะเล่นได้นะ โอเค น่าจะประมาณนี้ ครับผม ส่วนรูบี้เก็บไว้ เก็บไว้ ห้ามไว้ครับ ไว้ซุมโคโลโบ อีกเดือนนะ เดือนถัดไปนั่นเองก็ เดือนสิงหา เกียร์โดนแน่นอน ต้องเปิดบอกเลย ถ้าเราเปิดได้เราก็จะใส่ให้3ตัวนี้ ก็จะโกงขึ้นไปอีก โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกัน